Tallsters สถาบันวิจัยพัฒนาความสูงเปิดนวัตกรรมเพิ่มความสูง GrowthXercise เรียกได้ว่านอกจากหน้าตาที่สวยหล่อแล้วค่ะ การมีบุคลิกภาพที่ดีก็ย่อมต้องควรมีค่ะ เพื่อที่จะให้ภาพรวมของแต่ละบุคคลดู perfect มากขึ้น วันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมมากันที่งานเปิดตัว Tallsters ค่ะ สาขาสามย่านมิตรทาวน์นำโดยหมอหญิงค่ะ ดรบรรลักษ์ธีรมงคล ผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาเพิ่มความสูง Tallsters ค่ะสำหรับที่นี่ค่ะเขามีนวัตกรรมที่จะมาเพิ่มความสูงอย่างเป็นธรรมชาติ GrowthXercise ค่ะ นอกจากนี้ภายในงานยังมี Miss Tourism ค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องความสูงค่ะ และฝึกออกกำลังกายกระตุ้นฮอร์โมน growth ค่ะ ฮอร์โมนในเวลากลางวันสำหรับ Tallsters ค่ะ ยังมีนวัตกรรม Grow X Bot ค่ะ แอปพลิเคชันเพิ่มความสูงค่ะ GrowthXercise หลักสูตรออกกำลังกายเพิ่มความสูงค่ะ ที่เป็นระบบและปลอดภัย อยู่บนหลักการวิทยาศาสตร์ค่ะ ไม่มีการใช้ยาเลี่ยงไม่ใช้สารเคมี ไม่ฉีดยาหรือผ่าตัดค่ะสำหรับใครที่สนใจค่ะ อยากจะขอคำปรึกษาค่ะจาก Tallsters สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage อยากสูงดรหญิงสูงสร้างได้ค่ะ
ค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะเราก็จะชวน เพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะคะเข้ามาออกกำลังกายเพื่อจะส่งเสริมในเรื่องของสูงสุขภาพดีเปลี่ยนชีวิตได้ แล้ววันนี้เราก็ได้ Miss Tourism World Thailand มาร่วมกับเราด้วยในการที่จะมาพิสูจน์มาดูซิว่ากิจกรรมที่เราทำนะคะสามารถที่จะสูงได้จริงหรือเปล่าค่ะค่ะกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีการกระโดดแทรมโพลีนแล้วก็มีการโหนบาร์มีการฝึก core body นะคะแล้วก็กิจกรรมในการที่จะไปพบกับคุณหมอเพื่อที่จะแก้ในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็ได้รับประสบการณ์ในนวัตกรรมการเพิ่มความสูงค่ะสำหรับน้องๆที่อายุประมาณ 8 ถึง 25 ปีสามารถจะเข้าโปรแกรมนี้ได้ค่ะแต่ว่าดีที่สุดนะคะก็จะเป็นในช่วงอายุประมาณ 8 ถึง 11 ปีค่ะใช่ค่ะโปรแกรมของเราเป็นโปรแกรมที่จะต้อง tailor made ก็คือจัดในให้เหมาะกับแต่ละบุคคลโครงสร้างแต่ละคนไม่เหมือนกันประวัติการเจริญเติบโตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นเราจะเป็นต้องจัดให้เหมาะสมรวมทั้งบุคลิกของแต่ละคนความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันน้องๆน้องบางคนมาแบบเงียบๆบางคนมาแบบร่าเริงบางคนมาแบบเครียดดังนั้นสิ่งที่เราช่วยในกิจกรรมของเราเราช่วยทำให้ EQ ของเขาสภาวะอารมณ์ของเขาดีขึ้นและทำให้เขารู้สึกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเล่นอย่างเปิดเผยได้ค่ะค่ะแต่ละส่วนนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากเพราะว่าเวลาที่เราใช้วิธีการสอดคล้องโดยธรรมชาติอะค่ะการเจริญเติบโตเป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้นโครงสร้างของเรานะคะถ้าสมมติว่ากระดูกของเราเนี่ยค่ะไม่ได้อยู่ในแนวระนาบเดียวกันหรือในแนวระนาบที่ถูกต้องซึ่งเราก็จะมองเห็นได้บางคนไหล่เอียงสะโพกเอียงหลังค่อมหลังโก่งหลังงอ ดังนั้นเนี่ยมันจะบล็อกในการทำงานของฟังก์ชันของร่างกายของเราด้วยเช่นกัน ถ้าเรามีการจัดปรับโครงสร้างที่ดีอะค่ะ การเจริญเติบโตก็จะเอื้ออำนวยได้ดีขึ้น และแน่นอนการออกกำลังกายก็เป็นตัวที่ช่วยทำให้ growth hormone ของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น และดิฉันเชื่อว่าน้องๆทุกคนที่เป็นนางงามทุกท่านนะคะได้มีการชอบรักชอบในการออกกำลังกายชอบกีฬาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ส่งเสริมในเรื่องของความสูง นวัตกรรมเป็นส่วนที่ทำให้น้องๆ relax มากขึ้น น้องๆก็จะไปนอนที่เตียง เตียงก็จะมีการสั่นสะเทือน น้องประมาณ 10 นาทีน้องก็จะหลับแล้วอะค่ะ ช่วงแค่ 10 นาทีพอการผ่อนคลายก็จะทำให้การตึงของกล้ามเนื้อการตึงตัว หรือบางคนสูงแต่ว่ากล้ามเนื้อเจริญเติบโตไม่ทันนะคะ ก็ทำให้ผิวแตกลายได้ ดังนั้นนวัตกรรมจึงเป็นส่วนที่เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของความสูงได้ โดยการควบคุมในเรื่องของอุณหภูมิด้วยประมาณแดด 7 โมงเช้าค่ะ เราเป็นการผสมผสานในเรื่องของศาสตร์การแพทย์ทางเลือก ผสมกับวิทยาศาสตร์การกีฬา แล้วก็นวัตกรรมสตาร์ทอัพที่เข้ามาร่วมกันค่ะ ในการโดยปกติอะค่ะ ถ้าเป็นการแพทย์ปกติก็จะเป็นการแพทย์ไปเลย หรือออกกำลังกายก็ออกกำลังกายไปเลย คนที่ทำการแพทย์อาจจะไม่เข้าใจเรื่องการออกกำลังกาย คนที่ทำออกกำลังกายก็อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับการแพทย์ ดังนั้นเนี่ยทุกๆกิจกรรมสำคัญหมดค่ะ แต่ถ้าเกิดเราทำในเวลาเดียวกันชั่วโมงครึ่งอะค่ะ มันจะเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายสามารถจะพัฒนาได้มากขึ้นค่ะ ค่ะ สามารถจะติดต่อได้นะคะที่สถาบันเพิ่มความสูงของเรา ถ้าเกิดเป็นสาขาเรามี 2 สาขา สาขาทองหล่อกับสาขาสามย่านมิตรทาวน์ก็สามารถที่จะ add ไลน์มาได้นะคะ เป็นไลน์ @tallster TALLSTERS ค่ะ หรือว่าที่จะเข้าไปเช็คใน Facebook ของเราก่อนก็ได้ค่ะ เรามี 2 เพจ เพจหนึ่งก็คือ tall.co.th อีกเพจหนึ่งก็คือเพจอยากสูงดรหญิงสูงสร้างได้ Tallster ค่ะ